เป็นตาม่วนเนาะ
โตกระควงนี่ก็จะล่ำพร้อมเพราะว่าได้คุยกับลูกศิษย์แล้วเนาะลูกศิษย์ก็เลยว่าขอให้เข้าเถอะปู่
ครับ
ลูกหลานบ่ย้านดอก ซ้ำพวงมาลัยซ้ำนี้จั่งซี้นะ
เปลี่ยนมาจ้ะ
อืมครับ
ลูกหลานก็สินำมาถวายปู่ย่าอยู่
ครับ
แล้วก็ลูกหลานก็สิมาไหว้ปู่ย่าแล้วก็สิมารำถวายปู่ย่าซึ่งลูกศิษย์บอกจั่งซั้นจ้ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ของก็คือกันค่ะก็สิเป็นหัวหน้าทีม
ครับ
มารำถวายปู่ย่าเนาะ
ครับ
จ้ะถึงโควิดเราก็ระยะห่างกันก็ได้
ครับ
ใส่หน้ากากรำก็บ่เป็นหยังจ้ะ
คือ
<laughs>
อีกส่วนหนึ่งก็จะเอ่ยถึงอยู่ก็ การที่ สิมีการบวงสรวงหรือว่าสื่อกับ พ่อปู่องค์ดำเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการก็ต้องมีปัจจัยหรือว่า
แม่น
การใช้จ่ายเงิน
แม่นแม่นค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือดอกไม้ก็ต้องมี
อันนี้ก็พวงละร้อยแหล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นบอกว่าดอกไม้มันแพงจ้ะปกติน่ะเคยซื้อ50
เออครับผม
บาทซุมื้อนี้เพิ่นจะห้อยธรรมดาห้อยเป็นของจั่งซี้ซื่อๆอันนั้น 50 บาท
การที่ FC ใจบุญบวงสรวงแต่ละเทื่อนี่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าใดครับเงิน
ก็ถ้าบวงสรวงได้ตัวเลขชุดหนึ่งเนาะค่ะนี่เนาะนี่เนาะค่ะชุดหนึ่งซ้ำนี่
อาครับอาครับ ครับ
2,000แล้วค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ แล้วก็มาบวงสรวงอีกชุดหนึ่งก็อีกแล้ว
อ๋อครับ
ค่ะเพราะว่ามันต้องตัวนี้ใช้ผลไม้9อย่างตัวนี้จะใช้ผลไม้5อย่าง
เขา อา ครับ
พร้อมบายศรีปากชามคู่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ บายศรีปากชามคู่หนึ่งนะคะแต่ละครั้งอันนี้ขันเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่งขันหาพร้อมกับเงิน552
อืม ครับ
บาทค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้ดอก ผลไม้จะน้อยกว่าค่ะอันนี้ผลไม้จะน้อยกว่าก็คือแต่งขันห้า
ครับ ครับ
พร้อมกับเงิน552 บาทเหล้าขาวขวดหนึ่ง
ครับ เออครับ
ค่ะแล้วก็ผลไม้ค่ะ5อย่างบายสี
ครับ เงินส่วนที่บวงสรวงนี่ก็คือบ่ไปไสพ่อปู่เอาไปไสครับ FC เอาไปไสครับเงินส่วนนี้ครับ
เงินที่จัดเป็นขันเพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะ
อยู่ อาครับผม
ตัวล่างเองเนี่ยคือจะมีบอกว่าที่เคยบอกพ่อบุญผลาไว้เนาะค่ะว่า
ครับ
จะสร้างศาลา
ครับผม
ของพ่อปู่ที่อยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ
ก็คือเอาไปทำบุญต่อ
ก็เก็บไว้ค่ะเก็บไว้เก็บรวบรวมไว้
อาครับผม ครับ
ซึ่งตอนนี้ได้ประมาณ 20,000 ค่ะ
อ๋อครับ
20,000แล้วแต่ก็ยังงบประมาณยังบ่ถึงค่ะจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ
ครับ
50,000
ครับ
ก็จะเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
ครับ
เศรษฐกิจก็บ่ดีเนาะ
ครับ
จ้ะแม่นได้100 200 50หรือจั่งใดก็สะสมไว้ค่ะเพราะว่ามันก็
ครับ
เนาะไผสิให้คนมาเฮ็ดบุญหลายๆมันจะมาทานหลายๆมันก็บ่แม่นเพราะว่า
แม่น
ค่ะ
เศรษฐกิจบ่ดี
แม่นค่ะ
แม่นครับ
ค่ะแต่ว่าก็ค่อยๆซื้อเนาะค่ะเนาะเศรษฐกิจมันก็บ่ดีค่ะค่อยซื้อ
แม่นๆค่อยๆสร้างไปเนาะ ครับ
บ่ต้องไปทุ่มดอกค่อยซื้อทีละเล็กทีละน้อยก็ได้
ค่ะ ไอ้ตัวเลข
เอาเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันก็สนใจอยู่หม้องที่ว่า ศาลอยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ
มีปัจจัยแล้วสิสร้าง20,000คิดว่าสิสร้างประมาณเท่าใด
คิดว่าเทิงรวมหมดแล้วก็ประมาณ50,000นี่ล่ะค่ะ
จั่งสิพอเบิ่งได้เนาะ
จ้ะจังจะแล้วเสร็จนะคะซึ่ง
ครับ อ๋อครับ
50,000นี่บ่ได้ปูกระเบื้องคือ
50,000 ครับ
ยกเสายกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นปูพื้นธรรมดาก่อนจั่งซี้นะค่ะยังบ่ทันได้ถึงเพราะว่า
ครับ ครับ ก็ขาดอยู่ประมาณ30,000เนาะ
ค่ะ
คันเลขเข้างวดนี้นี่โอ๊ยกิ๊บๆ
จ้ะ
30,000
จ้ะ
ไอ้มี FC สิย้ำมีต่อไปบ่ค่ะหรือว่าเอาชุดนี้คือจบเลยบ่ได้ สิมีย้ำมาอีกบ่ค่ะ
ถ้าเป็นเลขปู่ดำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนิดเดียว
ค่ะ
คือในนี่มันก็ยืนหลักอยู่แล้วค่ะบ่มีเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนอีก
ค่ะอยู่ในนี้ คือจัด
ครับ
ถ้าจัดได้เลยค่ะเปลี่ยนน่ะเพิ่นก็สิบอกว่าคือตอนเมื่อกี้นี่เนาะนะคะ 15ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงคลิปมื้อสุดท้ายเนาะก็บอกว่า15มันมีปัญหาให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ได้เลยเนาะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ซึ่งบ่ได้บอกหาหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปู่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกหาหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่า
ให้
ปู่น่ะเพิ่นส่งมื้อสุดท้ายเพิ่นบอกว่า15มันมีปัญหา
ให้ซื้อขึ้นซื้อลง ค่ะ
ครับ
ให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอา เพิ่นก็
ซื้อไว้จักบาท
สิบอกเฮาตรงๆก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันก็ผิดศีลเพิ่น
ครับแม่น ครับถูกต้องครับ
แต่เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วนี่เนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วนี่คือเพิ่นบอกว่าใน4ตัวนี่ ของปู่เข้าแล้วชุดหนึ่งเพิ่นบอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าแล้วให้ซื้อเอาเพิ่นก็บอกให้ซื้อเอาอยู่ในชุดอยู่ในนี้น่ะเข้าแล้วชุดหนึ่งก็ซึ่งเข้าอีหลี
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ซึ่งเข้าอีหลีล่ะเพิ่นบ่บอกหาหนึ่งแบบนี้เด้อค่ะมื้อสุดท้ายเพิ่นบอก
คือข้างบน ออก15เนาะ
ครับ
15มันมีปัญหาให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอาค่ะสำหรับ
ครับ
ค่ะ
ล่างก็ได้อยู่เนาะเพราะว่าซื้อขึ้นซื้อลงจ้ะ
ค่ะ
ก็ซื้อ05กับ14 ลง
ค่ะ
ครับ
ขึ้นก็16ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ นี่แหละค่ะแนวทางของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะงวดที่แล้วเนาะเดี๋ยวสิเขียน
ครับ
<laughs> วันที่ไว้ให้อันนี้ก็วันที่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ค่ะวันที่เขียนไว้ให้เรียบร้อยค่ะ
คือชุดนี้ก็จัดได้เลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะจัดได้เลยเลขปู่ดำบ่มีว่าสิเปลี่ยนแปลงถ้ามี
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงอาจจะเป็น ขึ้นข้างหน้าหรือลดจังสี่แค่นั้นค่ะ
ลด อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะบ่มีแบบว่าเปลี่ยนเบิดเลยไม่มีค่ะตั้งแต่ทำมานะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีเลยไม่มีที่ว่าจะลดได้อยู่แต้มหนึ่งขึ้นได้อยู่แต้มหนึ่งสำหรับของปู่ดำเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิให้ ลบเบิดเปลี่ยนใหม่นี่บ่มีค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเลขวิ่ง ค่ะบอกไปแล้ว ถ้าจะหลุดก็คือหลุดตัวเดียว
ค่ะ
ตอนนั้นว่าหากับ3แม่นบ่คะ
ค่ะ
นี่หลุดแล้วก็จะมีเด่นที่สุดแต่ว่าก็มีอยู่เพิ่นว่ามีอยู่แต่ว่ามันบ่แห้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันมาบ่แห้งสู่เลข5กับเลข 9 ค่ะ
เลข5กับเลข 9 เนาะ
ครับ
อืม
มันบ่แห้งเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
เอาสำหรับท้ายนี้ ทางช่องมีอันใดถามอีกบ่น้อ
ค่ะก็บ่มีค่ะเพราะว่า FC ใจบุญเพิ่นก็ย้ำมาแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ จ้ะ
คือชุดนี้น่ะจัดได้เลยบ่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะค่ะ FC หลาย
ค่ะ
ๆ คนเนาะที่เคยเมืองFC ใจบุญหรือลูกสาวปู่ดำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กะสิมีแบบว่าเคยให้มาแล้วเป็นแบบใด
ค่ะ
ลักษณะแบบใด
ค่ะ
กะบ่มีเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะจะบ่เคยเปลี่ยนซึ่งที่ผ่านมานี่เนาะค่ะเนาะค่ะ FC เห็นนี่เนาะ
ค่ะ
บ่เคยเปลี่ยนเด้
แม่นค่ะ
จ้ะจะบ่เคยเปลี่ยนนี่ ของงวดที่แล้วเนาะที่72นี่ก็บ่เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะจ้ะคือให้แล้วก็คือให้เลยจะบ่เปลี่ยนนี่ค่ะ
ค่ะแม่น ค่ะ
อย่างเช่น556อย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาให้62เพิ่นว่องไว้แม่นจะเข้าบ่เข้าก็สร้าง
ค่ะ แต่ก็อยู่ใน
ไอ้ตัววงมันก็อยู่ในนี่
ค่ะ
เนาะค่ะแล้วก็บ่ได้เปลี่ยนคืออยู่ตรงใดก็อยู่ตรงหันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะบ่หลายคือทุกตัวเพิ่งเริ่มมาให้แบบนี้สี่ตัวนี่เพิ่งตอน
ค่ะ
56เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
อันนี้นี่ตะกี้จะให้บ่หลายคู่
ค่ะ
เนี่ยอันนี้เยอะอยู่
ค่ะ
จ้ะนี่อันนี้เยอะอยู่ และอันนี้
อืมที่ออกสาม
จ้ะออก538เนาะค่ะ
ค่ะ 538
ค่ะ
อ๋อ
นี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกะสิให้สิเขียนไว้ให้นี่ค่ะ อันนี้ก็คือได้ทั้งข้างล่างข้างบนเลยได้ค่ะนี่ตัวนี้
ออก
จ้ะ
95 หรือ59เนาะ95
อันนี้ 9 95กับ15เลยจ้ะ
ค่ะ
อันนี้ที่ล่างเคยฝันว่าไปกรุงเทพไปกรุงเทพแล้วกลับมาบ่ถือปู่ก็เลยสิมาส่งปู่บอกว่า คนอย่างมึงขึ้นได้รถเมล์สายเดียวคือ139จ้ะตุ
ออกตรง
ขึ้น เออคือขึ้นได้สายเดียว ซึ่งก็ของถาจังได้ก็เห็นแต่87กำลังสิขึ้นเพิ่นเลยว่า ห้ามขึ้นเพิ่นบอกว่าห้ามขึ้น
ครับ
ห้ามขึ้นไปนะเด็ดขาดขึ้นได้สายเดียวจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าคนอย่างมึงขึ้นรถ139ได้อย่างเดียวแล้วให้ไปลงประตูน้ำได้อย่างเดียว ซึ่งก็ของน่ะ
ครับ
ก็เคยอยู่กรุงเทพอยู่ซึ่งแต่ก็บ่รู้ว่ามีรถสายนี่อีหลี
ค่ะ
จ้ะ
ครับผม
มีรถสายนี่อีหลี
ค่ะ
ก็เลยโทรไปถามคนกรุงเทพว่ามีรถ139บ่แล้วก็ไออันซีไอ
ค่ะ
ขึ้นไปประตูน้ำนี่มีบ่เพิ่นก็เลยบอกว่ามี
ครับ
ก็เลย ซึ่งฝันอยู่จั่งซี้3คืนคืนสุดท้ายเป็นคืนที่4เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ฝันเห็นแบบเดียวกันแบบเก่าแต่มื้อสุดท้ายเนี่ยฝันว่าตำรวจน่ะจับ
ครับ
แล้วข่มหัวของลงพื้นเลยข่มหัวของลงพื้นแล้วก็เอาหัวเข่าน่ะแตะใส่คอเลย
ครับ
ตื่นมาตี 4ซื้อเลขอย่างเดียวจ้ะซื้อซื้อซื้อเพราะว่าก็ของลัทธิว่าถ้าฝันเห็นตำรวจจับ
อืม ค่ะ
ถูกเลขอยู่แล้วเฮ็ดใดก็ถูกจ้ะ
ครับ
ซึ่งก็คืองวดที่บอกพี่ฝันงวดที่แล้วนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าเลขในนี้มันเข้าแล้วล่ะเพราะว่าหนูฝันว่าตำรวจจับหนู3คืนเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เข้าอีหลีจ้ะ
ครับ
อันนี้นี่
อืม
ถ้าแม่นเขาบ่คืนนะได้หลายจะ
อืม
ได้หลายแสนเลย
ครับ
เลขตัวนี้แต่ว่าหันเป็นเลข2ตัวมันเข้าแค่2ตัว 39ตรงๆค่ะจ้ะเข้า39ตรงๆเลย
ค่ะ อ๋อมันเข้า 39แม่นบ่ค่ะ ค่ะ
จ้ะที่หนูเคยบอกพี่ฝันว่า
ค่ะ
เลขอาจารย์ชัยยาเค
เคย
ยตรงกัน
ครับ
อืม
นี่แหละค่ะช่วงนี้ล่ะนี่
อ๋อตอนนั้นเพิ่นให้ 93
ค่ะ
ครับ
เนาะอาจารย์ไชยา
ค่ะช่วงนี้ล่ะมันจะตรงกันนี่มาฮอดช่วงนี้
ค่ะ อืม
ที่ตรงกัน
ค่ะ
แล้วมาฮอดนี่
19 ตรงกันค่ะ
19 ค่ะ และจากนั้นก็บ่ได้อันนี้นำ
ค่ะ
บ่ตรงกันปานใดค่ะแต่ว่าหลักวิ่งตรงกัน
ตรงกัน
ค่ะหลักวิ่งตรงกัน
อืมครับ
อืม
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอา FC มึงเอาเด้อค่ะคิดว่า
ครับ
บ่มีร่างทรงผู้ใดที่จะมาอธิบายให้ละเอียดขนาดนี้
แม่นค่ะ
ครับ
แม่น
ถ้าบ่ได้ก็แล้วแต่บุญวาสนา
ค่ะบุญอยู่นำบุญวาสนา
ครับครับ
จ้า
เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าแต่ละครั้งที่ปล่อยเลข
อืม
ล่างนี่ก็อธิบายให้คักคักค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับแม่นครับ
คือจังหวัดที่แล้วนี่เนาะก็บอกอยู่เด้
ครับ
บอกว่าให้ซื้อเอา
ครับ
ค่ะ
73 76 79 69นี่
79แม่นอยู่
ไม่ต้องเอาค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขที่บ่สวย
ครับ ครับ
มันบ่สวยมันเป็นเลขที่ออกยากจัดได้เลยอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
73 76 79ซึ่ง9กับ6มันก็ตัวเดียวกันแต่ว่าเพิ่นก็เขียนไว้อยู่แล้วแม่นบ่แม่ฟันก็เว้าจังซี่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มาซื้อ63 93แค่นี้ก็พอ
ค่ะอืม
ครับ
ถ้าบ่หลุดจากนี้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
จ้ะซึ่งก็อ่านคอมเมนต์อยู่แล้วว่า
คือเลข 4ตัว
ซื้อแล้วซื้อเบิดจุตูถ้าซื้อเบิดจุตูได้ <laughs> จ้ะ
ครับ
อันนี้ก็
ครับก็เป็น
ค่ะ
จ้ะ
เอาสำหรับเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ค่ะ
เอาเข่งๆชัดๆสีแดงใจไว
ค่ะ ค่ะจัด
จ้ะ
แม่นแท้แม่นว่าพี่น้องเอาแต่
ได้เลย
ค่ะ
พอสมควรเด้ออย่าให้ลำบากเจ้าของครับนี่คือ
ค่ะ
แม่นค่ะ
แนวทางครับผม
ค่อยๆซื้อ
เป็นแนวทางคอยซื้อคอยมีทุนไปแล้วก็คอยรวยไปนำกันพี่น้อง
ค่ะค่อยๆเอา เรื่อยๆก็ได้ จ้ะได้หน่อยๆแต่ว่าได้ทุกงวดก็ดีอยู่ค่ะ
ครับ แม่นครับผมอย่าพลาดตัวใดตัวหนึ่งสำยำเอาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอาคักๆมันจังบ่พลาด
<laughs> ยามผมคือจั่งแมงจีซอนนี่
แม่นคอยเฮ็ดไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขก็ได้บุญท่านก็คอยสร้างไปนำกันมันก็สิคอยมีขึ้นมีขึ้นตัวเป็นเสบียงบุญเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ก็
ค่ะ
ว่าจั่งใดก็ มีอันใดสิสอบถามบ่น้อทางช่องครับผม
จ้ะ
ค่ะเอาตาม
ครับถ้าบ่มีหยัง
ค่ะ
เพราะ FC เพิ่นก็ยืนยันแล้วล่ะเนาะ
สอบถามก็ขอ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะก็เอาตาม
ขอจบคลิปสวยๆงามๆเลข
ค่ะ
ค่ะ
ตัวดีๆไว้แต่พอส่ำนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพ่อปู่องค์ดำหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ที่ให้แนวทางครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุให้โชคดีเด้อค่ะ
หลายๆค่ะ FC ใจบุญ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ FC ใจบุญครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ใจบุญหลายๆค่ะ
ค่ะ